เรามาต่อกันด้วยร้านอาหารครัวนครนะครับ ปิดตำนานการจัดเลี้ยงปิดตำนานนะครับ ได้มีการจัดเลี้ยงอำลาปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ หลังเปิดมาเป็นเวลาหลายสิบปีนั่นเองครับ เมื่อค่ำวานนี้นะครับ ที่บริเวณร้านอาหารครัวนคร ได้มีการจัดงานเลี้ยงส่งท้ายและอำลาร้านอาหารครัวนคร ที่ได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ โดยมีนางสุชาดาพันนารา นายกเทศมนขอขอประทานอภัยครับ นายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก และประชาชนในพื้นที่ที่ทราบข่าว ได้เข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งสำหรับร้านอาหารครัวนคร ถือเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ เรื่องความอร่อย จนเป็นที่ชื่นชมของประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก โดยเฉพาะประชาชนที่เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยรสชาติอาหารที่มีความเข้มข้น รสจัดจ้านตามแบบอาหารใต้นะครับทำให้เป็นที่นิยมในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกครับ
ผมในนามร้านครัวนครนะครับ มาอยู่โกลกก็ ยี่สิบสาม ปี มาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็เปิดร้านครั้งแรกก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็อยู่จนถึงวันนี้ แล้วก็ผมพอดีที่ตรงนี้หมดสัญญาครับผมหมดสัญญาหมดสัญญาปุ๊บผมก็พอดีด้วยความเป็นห่วงแม่ด้วยแม่ของแฟนเพราะว่าแกก็แก่มากแล้ว ผมเลยคิดว่าถึงผมถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปดูแลท่านด้วย แต่ผมคิดว่าการจากไปวันนี้ผมก็จากไปด้วยด้วยตัวแต่หัวใจผมคิดว่าฝากไว้ครับพี่น้องชาวโกลกยังไงผมกลับมาวันหน้าวันหลังพอคิดว่าผมก็ยังยังอยู่โกลกเหมือนเดิมครับ